สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan นะคะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้นะคะ ลูกตาลจะมาเล่น Pick a Card ใน topic ที่ว่านะคะ ห่างกันแบบนี้นะคะ จะได้ไปต่อหรือว่าแค่รอวันจบนะคะ กติกาค่ะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Ace of Cups และอีกใบหนึ่งนะคะเป็น Three of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ยรักของคุณยังได้ไปต่อค่ะ คุณยังรอกันและกันอยู่นะคะ แล้วก็สานสัมพันธ์ต่อได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Swords ค่ะ และอีกใบหนึ่งนะคะเป็น The Star ค่ะ ลูกตาลมองว่าความรักของคุณนะคะ ถึงคุณห่างกันเนี่ย คุณก็จะมีสตินะคะ แล้วก็ใช้ความรักนำทางค่ะ ความรักของคุณยังคงอยู่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ สานสัมพันธ์เปิดเผยจริงใจกันได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Ten of Swords และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Three of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะจบลงได้นะคะ แล้วก็อาจจะกลายมาเป็นแค่เพื่อนกันนะคะ บางครั้งการเป็นมิตรภาพ การเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน อาจจะดีกว่าสำหรับคุณนะคะ ใครเลือกไพ่กองไหน เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามให้ลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ